โอ้ ยังไงล่ะคะนี่ มันดวงไม่ดีตั้งแต่จองตั๋วรถไฟมาแล้วนะ ถ้าเกิดหาที่พักไม่ได้ยังไม่รู้เลยจะทำยังไงเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว ไป เดินกันต่อ กระเป๋าก็หนักนะครับ ข้อควรระวังก็คือการที่คุณจะมาซื้อปี้รถไฟเนี่ย หนึ่ง อย่าลืมเราเป็นคนต่างชาตินะฮะ พาสปอร์ตต้องมีนะครับ พาสปอร์ตนี่อย่าลืมเลย จะเป็นปัญหามากๆ เดี๋ยวคุณจะซื้อไม่ได้ สรุปแล้วการเดินทางจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์ ผมใช้ตั๋วสองใบนะฮะ เพื่อจะได้เดินทาง ไม่งั้นก็ต้องรอพรุ่งนี้หรือมะรืนไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปทำงาน โอเคไหมครับ นี่คือเกร็ดทริคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ในการเดินทาง นาเตย ไกลไหม อ๋อ โอเค โอ้ สาวนาเตยนี่สวยเนาะงั้นนะ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ น้องถามหน่อย อันนี้เขาเอิ้นหยัง ท่อดูด เออ งั้นจะได้ใช้ให้มันถูก <laughs> โดย นี่ไง น้องเขาบอกว่าใส่ อุ้ย ใส่ท่อดูด น้องไม่ใส่ให้อ่ะ เออ นั่นน่ะ เห็นไหม โอเค <laughs> อะไรก็ไปกวนเขานะ เดี๋ยวเขาก็เกลียดเอา อันนี้แคนม้งนะครับเนี่ย อุ้ย อลังการ ผมเห็นตอนแรกผมวิ่งใส่เลย <laughs> เห็นเพื่อนเดินเข้ามาตอนแรกเนี่ย ผมวิ่งมาดูเลย อ๋อ เป็นการแคนม้งที่ใช้แสดงดนตรีพื้นบ้าน สวัสดีตอนเที่ยงวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกจากเฮือนพักนะครับ เพื่อจะเดินทางกลับไปที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ผมจะต้องไปที่สถานีรถไฟลาวจีน นี่เป็นเฮือนพักนะครับที่ผมอยู่ ถนนขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ย ขึ้นไปมันจะเป็นตรงแยกใหญ่ของเมืองหลวงพระบาง เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ แม่น้ำโขงช่วงนี้จะไหลเข้ามาที่ในลาวนะครับ เดี๋ยวต้องหาร้านกินข้าวกัน เนี่ยครับ การค้าการขายก็ ผมว่ามันเป็นไปด้วยดีอะแถวเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาดูร้านรวงต่างๆ ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ นี่นะครับข้างล่างอย่างนี้เขาจะ เห็นไหม เขาจะทำยื่นออกไปอย่างนั้นนะครับ เพื่อจะเป็นร้านอาหาร จะเป็นตลอดแนวโขงเลยนะครับ กลางคืนนี่ คึกคักกันเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาทำลงไปแบบไหน นี่นะครับ นั่นน่ะบรรยากาศดีๆนะครับ มีต้นไม้เนาะมานั่งชิลกันบรรยากาศนี่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนนี่ผมว่า แถวนี้ โอเคเลยแหละ เดี๋ยวจะพาลงมันลงได้ไหมตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเนี่ยเขาก็ทำยื่นมาไง แบบนี้เลยนะฮะ คนก็จะมานั่งเสพบรรยากาศ เฮ้ยได้เลยนะครับข้างล่างบรรยากาศ คนที่จะลงเรือเขาก็ต้องมาลงกันที่นี่ นะครับ น้ำโขง มาฝนเริ่มมาซาเอาตอนจะเช้าๆนี่นะครับ น้ำโขงก็ยังแดงอยู่ โอเคเดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยว กินเฝอ นะฮะ มันก็ไม่รู้จะกินอะไรนะมันก็มีหลายอย่างอยู่ แต่ก็เอาเดี๋ยวแค่รองท้องก่อนเราจะได้เดินทางอีกไกลนะครับโอเคเดี๋ยวกินเฝอกันก่อนครับ กินข้าวเสร็จนะครับพอดีกับมีรถตู้มา เนี่ย เราก็ถามราคาแล้ว เขา40,000ผมว่าไปคันนี้ โอเค ดีกว่าที่เราจะไปเหมานะเหมาไปก็แพง
เยซูนี่บ่ต้อง ต้องที่เยซูนี่
ถึงแล้วถึงแล้ว สถานีรถไฟ เดี๋ยวเก็บสัมภาระก่อน โอ้ โอ้โห ฟ้ายังครึ้มเหมือนเดิม โอ้ กลับมาที่เดิมที่เก่า โอเคตอนนี้นะครับเราเข้ามาในสถานี นะครับรถไฟที่หลวงพระบาง นะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่า ในช่วงวันหยุดหลายๆวันเนี่ยนะฮะคนก็จะเดินทางกันนะครับ แล้วคราวนี้การจองตั๋วรถเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะฮะ ข้อควรระวังก็คือการที่คุณจะมาซื้อปี้รถไฟเนี่ย หนึ่ง อย่าลืมเราเป็นคนต่างชาตินะฮะพาสปอร์ตต้องมี นะครับ พาสปอร์ตนี่อย่าลืมเลย จะเป็นปัญหามากๆเดี๋ยวคุณจะซื้อไม่ได้ แล้ววันที่ผมมาจองเนี่ยนะครับ รถไฟเที่ยวหลวงพระบางไปนครหลวงเวียงจันทร์ไม่มีที่ว่าง นะฮะแต่ก็เจ้าหน้าที่เขาดูแลมาดีมากนะครับเขาให้คำแนะนำดีมากเนี่ยคนเดียวผมต้องใช้2อัน นะครับต้องใช้2อันแบบนี้คืออะไร ใบแรก ขึ้นจาก หลวงพระบาง นะครับหลวงพระบางไปลง ที่กาสีก่อน ขึ้นจากหลวงพระบางไปลงที่กาสีก่อน แล้วก็ อีกใบหนึ่ง จากกาสีไปนครหลวงเวียงจันทร์ต้องทำแบบนี้นะครับ ต้องทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าที่นั่งเนี่ยมันจะเต็มถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ไปนะฮะ ก็นั่งจากหลวงพระบางตู้หนึ่ง เราก็ไปลงกาสีที่จริงเราไม่ได้ลงหรอก เราก็แค่ไปถึงกาสีเราก็เลื่อนไปนั่งอีกตู้หนึ่งนะครับสรุปแล้วการเดินทางจาก หลวงพระบาง ไปเวียงจันทร์ผมใช้ตั๋ว2ใบ นะฮะเพื่อจะได้เดินทาง ไม่งั้นก็ต้องรอพรุ่งนี้หรือเมื่อลืนไป นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปทำงาน โอเคไหมครับนี่คือ เกร็ดทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเดินทางโอเคครับ ถึงคิวขึ้นรถแล้วนะครับ โอ้โหยาวมากผู้โดยสาร เที่ยวรถที่ผมจะเดินทางไปเวียงจันทร์นะครับเป็นเที่ยวที่มาจากบ่อเต็นนะครับ จะเข้านครหลวงเวียงจันทร์ ดู ผู้โดยสาร โอ้เยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็จะนำปี้นะครับไปสแกนก่อนตาม QR code นี่นะครับ โดยใช้เครื่องสแกนของเจ้าพนักงานนะครับ เราจะออกไปเพื่อจะ ขึ้นรถ ตามขบวนตามที่เขากำหนดไว้นะครับมาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นขบวนที่เป็นแบบเบาะแข็งนะครับ เป็นเบาะแข็งไม่ใช่รถด่วนนะ เบาะแข็งธรรมดานะครับ แล้วก็ ราคามันจะถูกกว่าไอ้ที่เป็น เบาะนิ่มนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ผู้โดยสารลงก่อนโอเคขึ้นได้ มาแล้ว บรรยากาศ ต้องหาที่นั่งตามเลขที่ตัวเองก่อน เดี๋ยวจะให้ดูเบาะแข็งเบาะอ่อนเป็นยังไงนะครับ เบาะแข็งจะเป็นลักษณะนี้ ความนิ่มมันจะไม่เหมือนโซฟานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเบาะนิ่มมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เรื่องของความเร็วนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่เร็วเท่าที่มันเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ อันนั้นก็จะทำมา VIP มากกว่านี้ แล้วก็เร็วมากกว่านี้นะครับ แต่ราคามันก็ห่างกัน ตอนนี้รถถึงสถานีกาสีนะครับ ผมไม่ได้ลงนะ แต่ผมต้องเปลี่ยนตู้นะ โอเค ต้องเปลี่ยนไปตู้ที่ 8 นะ เพราะผมซื้อตั๋วสองใบนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่ตู้ที่ 8 โอ้ แต่ยังไงก็นั่งถอยหลังคือเก่า
สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ แก่ผู้โดยสารที่จะลงสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ กรุณาກຽມສຳພາລະຂອງທ່ານໄວ້ໃຫ້ດີກ່ອນທີ່ຈະລົງລົດ.
มาถึงแล้ว ปลายทางนครหลวงเวียงจันทน์ ใช้เวลาเดินทางจากหลวงพระบางนะครับ ใช้เวลาจากหลวงพระบางก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งนะครับ อันดับแรกต้องหาที่นอนให้ได้ก่อน เพราะว่าผมต้องตื่นแต่เช้าข้ามตรงด่านหนองคายนะ ผมอยากจะไปนอนแถวตลาดเช้าแหละ ถึงแล้วทางออกนะครับ เราต้องเตรียมเนี่ย ตั๋วรถนะครับ ผมจะใช้ตั๋วใบที่ 2 ที่มาจากกาสีนะ เพราะว่าผมตีตั๋วไปสองใบ ป๊าด โอ้ย เยอะจัด ทุกคนดู ก็มันหลายตู้นะ ตอนที่เราลงมันยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ป๊าด พุ้นนะ ถึงแล้วนะครับ ปลายทางที่นครหลวงเวียงจันทน์ แต่ต้องมาดูว่าผมจะหารถไปวิธีไหนแค่นั้นแหละ เอา ดู เขาเดินไปทางไหน ผมก็จะไปทางนั้นแหละ มันมืดแล้ว มันไม่เหมือนตอนกลางวันนะ กลางวันมันยังพอมีรถนะ เจอคันนี้ คิวรถตลาดเช้า สถานีรถไฟ ไปคันไหนดี อันนี้เป็นตลาดเช้า โอ้ ไปคันนี้เลย โอ้ โชคดีนะครับ ไม่ต้องเหมารถนะ โอ้โห เบียด เบียดก็ต้องเบียดแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นรถรอบสุดท้ายนะครับ อย่างแน่นเลยนะครับ อ่ะ ยังไงก็ต้องไป เพราะว่าหลายคนเขาไม่รู้ เขาก็ได้เหมารถไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเหมารถไปนี่น่าจะอยู่ที่เกือบ 200,000 นะฮะ อันนี้ก็ประมาณ 25,000 กีบนะครับ โอเค ถึงแล้วตลาดเช้า โอ้โห มืด จะไปทางไหนดีเนี่ย นี่เลยครับ คิวรถตลาดเช้า แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเขาก็จะปิดแล้ว ผมต้องเดินหาที่พักก่อนอันดับแรก โอเค โรงแรมตรงนี้ อยู่ใกล้คิวรถตลาดเช้านะครับ เดี๋ยวจะลองไปถามดู มีห้องพักไหม สบายดี เหลือห้องวะ เต็มหมดเลย โอ้ย ตาย ซวยเลย เต็มแต่ 11 โมง อ้าว ทางไหนดีเนาะบัดนี้
ลองย่างไปแถวเนี่ย ลาวสาม
เฮาเลี้ยวตรงขวามือนี่เนาะ เบื้องขวา
เลี้ยวขวามือ ฟากเดียวกับเฮานี่แหละ ออกจากนี้ไปประมาณ 50
โดย ขอบใจ โอ้ย ยังไงล่ะคะนี่ มันดวงไม่ดีตั้งแต่จองตั๋วรถไฟมาแล้วนะ ถ้าเกิดหาที่พักไม่ได้ยังไม่รู้เลยจะทำยังไงเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว ไป เดินกันต่อ กระเป๋าก็หนักนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นศูนย์ค้นคว้าและฝึกอาชีพ เขาบอกว่ามันเป็นห้องพักด้วย เดี๋ยวลองไปถามดู สบายดี อันมีห้องพักบ่เจ้า โอ้ย ตาย ตาย ห้องเดียว มาคนเดียว
ຊັ້ນ 1 เด้อ อ้ายย่างไปซื่อๆ เลย
ຊັ້ນเฮานี่เนาะ
แม่นแหละ ย่างไปซื่อๆ เบื้องขวา
โดย ขอบใจหลาย มา เจอแล้วเนี่ย ห้อง 012 เดี๋ยวมาดูข้างในกัน เป็นศูนย์เหมือนศูนย์ฝึกวิชาชีพอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเค เข้ามาข้างในก็จะเป็นเตียง ใช้ได้อยู่นะ มีแอร์ ก็ทางนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเล็กนะครับ โอเค มีทีวี มีโต๊ะทำงาน เกือบตาย <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูห้องน้ำหน่อยนะครับว่าเป็นไง อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ก็แค่นี้ก็โอเคเนี่ยฮะ มีอ่างอาบน้ำ โอ้ แต่น้ำร้อนเนี่ยมันอลังการแท้วะ ตอนนี้ผมเดินออกมาหาข้าวกินนะครับ เพิ่งเจอเนี่ย ตรงนี้มีมินิบิ๊กซีด้วย ตรงนี้เป็นบริเวณ หลังตลาดเช้ามอเนาะ หลังตลาดเช้ามอ เดี๋ยวหาดูก่อนมีอะไรกิน Market Morning เป็นข้างหลังนะครับ เขาจะเปิดขายอาหารตอนกลางคืน ก็คนแถวนี้คงกินที่นี่กันหมดแหละ เพราะว่ามันไม่มีที่กินแล้ว กลางคืนนะครับ อันนี้ข้าวเปียก เดินมาถึงที่นี่ก็ประมาณเกือบ 500 เมตรอยู่นะ ที่เดินมานะครับ ไกลแต่ก็ต้องมา มีที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวมาดูกับข้าวเราวันนี้นะครับ ก็หมูย่างชิ้นหนึ่ง มีตำบักหุ่ง สั่งแบบไม่เปรี้ยวอ่ะ ผมกินไม่เปรี้ยว นั่นเป็นน้ำจิ้มนะ น้ำตุกน้อย ข้าวนี่ถุงละ 10,000 หิวมากจัดสองถุง ไม่รู้จะกินหมดไหม <laughs> โอเค กินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนอนกัน สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ โอ้ แสดงว่าเมื่อคืนฝนตกนะนี่ ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวพาดูที่พักเมื่อคืนนะครับ เป็นศูนย์ค้นคว้าและฝึกอบรมศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาตินะครับ ที่ตรงนี้ก็ประมาณศูนย์ราชการนะฮะ แล้วมันมีโรงแรมที่พักที่เขาแบ่งให้เราได้เข้าเช่าพักนะฮะ นี่ก็ไฟฟ้านครหลวง รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวนะครับ เช้านี้เราต้องเดินทางกลับแล้วนะฮะ จบทริปนะครับ ต้องรอวันหยุดอีกอะ ค่อยจะมาผจญภัยใหม่ นี่ครับ ศูนย์ฝึกอบรมนะฮะ อย่างนี้เลย กลับมาที่เก่าที่เดิม โอ้ย รถคันนี้ออกแล้ว เราไม่ทัน เดี๋ยวไปรอคันต่อไปแล้วกัน อุ้ย ออกเยอะนะ เช้าๆ นะครับ ไปที่ด่านนะฮะ ออกสองคันละ เอ๊ะ เช้ามันเงียบมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ พูดถึง ที่จริงก็ไม่น่าจะเงียบขนาดนั้น หรือว่าเมื่อคืนมันรอบค่ำ แล้วเช้าจะเป็นวันจันทร์ไง เขาคงไม่อยากออกเที่ยวออกอะไรกันนะ ปกติมันจะคึกคัก หรือว่ามันหน้าฝนเขาขี้เกียจ ถึงละ สถานีรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ ที่คิวรถ ตลาดเช้าวินเทจมาก ก็กินกาแฟที่นี่นะครับ ก็มีสมาชิกมานั่งหลายคนเหมือนกัน โอ้ ขนเครื่องบักหลายๆ สิไปไสน้อนี่ สิไปทางใด
ไปอุดร
ไปอุดร ข้ามไปด่านนี้เนาะ บ่ขึ้นรถคันนี้หวา ถึงแล้ว ด่านมิตรภาพไทยลาว ทุกขั้นตอนทุกคลิปต้องมาจบที่นี่ รถเมล์วันนี้ 18,000 กีบ เมื่อคืนผมขึ้นจากสถานีรถไฟมาตลาดเช้า 25,000 มันก็กลางคืนแล้วนะ โอเค ถึงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ผมต้องขึ้นรถกลับบ้านแล้วล่ะ กลับไปทำงานสู้ชีวิตต่อ มีเวลา เจอกันใหม่ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ